วิมลวรรณ เจษฎาครับ เรียบร้อยแล้วขอบคุณมากนะครับคุณติวธีรภาคนะครับ เบลมีอะไรให้ฮาๆนิดหนึ่ง
รักน้อยๆไว้รักนานนะจ๊ะที่รัก
ยังไม่ได้ให้รางวัลเลย
ยังไม่ได้พูดเลยขอบคุณครับ มาพูด วันนี้วันที่มกราคม 2566 วัดบางพูน อำเภอเมืองปทุมนะคะ แล้วก็ เล่นเรื่องยุพราชโจลาวลินทร์กับทิพย์มนทาเย้โอ้จำไม่ได้
ถิ่นสำคัญ บ้านครู เป็นที่เรียนรู้ เรื่องลบ สอนศิษย์จนคล่อง ต้องให้ครบ ไม่ใช่ แค่จบเพ้อเจอ
เราเกสร เมียพี่พาสิง ไม่เคยทอดทิ้งหน้าที่ ทั้งเรือนสาม น้ำสี่ ทำเพื่อ สามีเสมอ มีผัวดี เหมือนมีพ่อพระ ที่ให้สัจจะ แลกใจ
ก็ไล่ไปกันมานะครับ
หยุดไปเดี๋ยวนี้
เกิดอะไรขึ้นลูก
มันยังไงกันราชครู ราชครูก็ไม่ได้ตาบอดนี่ ตาก็เห็นว่าศิษย์ทั้งสองคนต่อสู้กันมาฉะไหนเลยตบหน้าข้าเพียงคนเดียว
เพราะว่าข้ารู้นิสัยของเจ้าน่ะสิไอ้พายัพ หาเรื่องเขาไม่เว้นแต่ละวัน มีเรื่องกับคนนั้นที มีเรื่องกับคนนี้ที ข้าละเหนื่อยใจกับเจ้าจริงๆ ถึงเวลาแล้ว
ชลอยมังตรา จะเสียดาย
ทำไม
พอเผือกที่ไทย นาดี จะเอาไปไทย
ดู
นาพี่
มาร้องใกล้ๆพี่นี่มา
แหม เรานี่นะ
ไม่เกี่ยว
พอกันเลยพี่กับน้อง
ล้าวเลยเป็นไง
แย่งกันคนเนี้ย
ในปีนี้หน้าแล้ง เราไม่ เอาเทียม ไม่เอาไทย ไม่เอาไปขาย ไปข ที่นอนอยู่ กินยา ทั้งหน้าตา ตกแต่ง สุดยอด แขวนด้วยกระดิ่งทองคำที่อยู่นอนคว่ำตะแค
โอ้
ง
ยฮ่าโห
ฉันเกลียดพระเจ้าแฟซะแล้ว
ขอเตือนหน่อยนะพระธิดาขมังตราหวังดี
ว่าอย่างไร
ใช่ปากจัด บัดสี มาพาทีเสแสร้งจะเอาทองคำสวมคอ หรือจะมาหลอ สวมเขา ก็ตามใจ เถิดเอา
ตายแล้ว
ไม่ต้อง
ระวังระวัง
บอกเราให้แจ้ง ขอเตือนเอาไว้ สักนิด
เฮ้ย
อย่าเข้า
สักนิด
สนิทสนม เพราะปลายเขา มันคม กำลังอุดม เข้มแข็ง ประเดี๋ยวจะนอน หงายเหงือก พอโดนควายเผือก มันแทง